แต่พอเขาได้สาดไฟฉายไปสาดไฟฉายมา ปรากฏว่าเขาก็ได้เห็นสิ่งบางสิ่งที่ไม่ควรเห็นเข้าครับ ซึ่งสิ่งบางสิ่งที่ว่านั้นเขาบอกว่ามันเหมือนกับเป็นสัตว์ประหลาดอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตกำลังแทะแกะกินวัวในฟาร์มอย่างอร็ดอร่อยเลยย้อนความกลับไปเมื่อประมาณ 66 ล้านปีก่อน ในยุคที่บรรพบุรุษของมนุษย์เรายังไม่เกิดขึ้นมา และก็ยังไม่ใช่ยุคที่มนุษย์เราเนี่ยครองโลกแบบในปัจจุบันนี้เนี่ย คือณเวลานั้นเนี่ยมันจะมีสัตว์อยู่ประเภทหนึ่งครับที่แบบอยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร แล้วก็กำลังครองโลกอยู่ โดยสัตว์ประเภทนั้นเนี่ยตามข้อมูลคือมันมีกระจัดกระจายไปทั่วโลก แต่ถ้าเอาจุดที่มีเยอะที่สุดเนี่ยมันก็จะอยู่แถวแถวอเมริกาเหนือ ซึ่งมันก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้ครับ ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว เพราะมันก็คือไดโนเสาร์นั่นเองครับ เอาเป็นว่าในวันนี้นะครับเดี๋ยวผม F Pongpitak นะครับจะเจาะลึกข้อมูลแบบสรุปในรูปแบบของ F Pongpitak เกี่ยวกับเจ้าไทแรนโนซอรัสให้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นทั้งข้อมูลนิสัยใจคอรูปร่าง หรือแม้กระทั่งการเป็นอยู่ ซึ่งรวมไปถึงข้อมูลผู้ที่อ้างว่ามีคนเคยพบเจอไทแรนโนซอรัสในยุคเมื่อไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาด้วยครับ เอาเป็นว่าข้อมูลจะเป็นยังไงจะน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันอย่าลืมนะครับอยากได้เสื้อสวยๆใส่นะฮะเสื้ออันนั้นเป็ดรุ่นใหม่นะครับก็สามารถจิ้มที่ลิงก์ผลิตภัณฑ์แล้วก็เลือกซื้อได้เลยนะครับ ไทแรนโนซอรัสหรือว่า T-Rex ที่ผมพูดถึงไปเนี่ยคือตามข้อมูลน่ะเขาบอกว่าไทแรนโนซอรัสคือไดโนเสาร์กินเนื้อที่เดินสองขาขนาดใหญ่ชนิดเทอโรพอดที่เคยมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณปลายครีเทเชียสหรือประมาณสัก 66 ถึง 68 ล้านปีก่อน โดยถิ่นที่อยู่ของมันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาคาดกันว่า คือมันจะอาศัยอยู่ตลอดทั่วตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาเลย ซึ่งลักษณะของมันเนี่ยถ้าเอาตามข้อมูลที่เป็นบันทึกไว้เนี่ยครับเขาบอกว่าเจ้า T-Rex หรือว่าไทแรนโนซอรัสเนี่ยจะเป็นไดโนเสาร์ยืน 2 ขาขนาดใหญ่นะที่มีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 เมตร สูงเฉลี่ย 4.6 เมตร นับตั้งแต่พื้นดินจนถึงสะโพก และมีน้ำหนักประมาณ 7 ตันหรือ 7,000 กิโลกรัมเลยครับ และจุดเด่นของเจ้าไทแรนโนซอรัสนี้นะฮะก็จะมีอยู่ 2 จุดใหญ่ๆด้วยกันนั่นก็คือ 1 บริเวณหัวกะโหลกฮะที่จะใหญ่แล้วก็หนามากๆ แถมบริเวณหัวกะโหลกเนี่ยที่แบบเป็น big size นะยังมีฟันที่แหลมคมแล้วก็ใหญ่โคตรๆเนี่ยเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย ซึ่งอันนี้ก็คือจุดเด่นจุดแรกของเจ้าไทแรนโนซอรัสนะส่วนจุดเด่นอีกอย่างหนึ่ง จะบอกว่าเป็นจุดเด่นได้ไหมคือสิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยมันเหมือนจะเป็นจุดด้อยยังไงไม่รู้ก็จุดเด่นก็คือจุดเด่นนั่นแหละเพราะจุดเด่นอีกที่ว่าเนี่ยคือบริเวณแขนสองข้างของมันที่เรียกว่าขาหน้าเนี่ยคือมันไม่มีไดโนเสาร์ตัวไหนนะครับที่มีลักษณะเหมือนตัวมันเลยเพราะขาหน้าของมันครับมันเล็กมากแบบไม่สมกับขนาดตัวของมันเลยครับซึ่งสาเหตุที่แขนมันเล็กเนี่ยนักบรรพชีวินวิทยานะฮะเขาบอกกันว่าเพราะสรีระร่างกายของมันเวลามันล่าเหยื่อส่วนใหญ่มันก็ใช้แค่2ส่วนหลักๆเลยนะก็คือบริเวณกล้ามเนื้อขากับกล้ามเนื้อส่วนคอที่ยาวไปถึงหน้าส่วนกล้ามเนื้อส่วนอื่นเนี่ยก็คือแทบไม่ใช้เลยฮะแต่ ต่อให้มันจะเล็กนะฮะแขนอันน้อยๆของมันเนี่ยมันก็ยังมีงานวิจัยออกมาบอกว่าสิ่งเนี้ยมันยังมีประโยชน์ระดับหนึ่งอยู่เพื่อใครไม่รู้นะครับแขนน้อยๆของเจ้า T-Rex เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันสามารถเอาไปเกี่ยวหรือแบบสามารถจับสัตว์ตัวเล็กๆเนี่ยและสามารถยกขึ้นมาเนี่ยรับน้ำหนักได้มากกว่า200กิโลหรือถ้าเกิดเปรียบเป็นคนเนี่ยก็2 ถึง 4 คนเลยทีเดียวครับและผมจะบอกว่าต่อให้มันจะมีจุดเด่นที่เหมือนจะเป็นจุดด้อยที่แขนมันอะสุดท้ายแล้วนะครับมันก็มีข้อมูลยืนยันได้อย่างชัดเจนเลยว่า T-Rex หรือเจ้าไทแรนโนซอรัสเนี่ยณเวลาที่มันอยู่คือประมาณ 66-68 ล้านปีก่อนเนี่ยตอนนั้นฮะมันถือว่าเป็นจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารสำหรับสัตว์บกที่ไม่มีใครมาโค่นล้มมันได้และมันคือราชาไดโนเสาร์กินเนื้อสัตว์บกที่ใหญ่ที่สุดในโลกแถมโหดที่สุดในโลกณเวลาตอนนั้นที่มันอยู่อีกด้วยนั่นเองครับซึ่งถ้าจะถามผมว่าทำไมเจ้า T-Rex เนี่ยมันถึงดูโหดดูโกงอะไรขนาดนั้นอันนี้ก็ต้องตอบตามตรงเลยนะครับเพราะว่าร่างกายที่มันใหญ่โตของมันเนี่ยก็คือน้อยมากฮะที่จะมีไดโนเสาร์ในยุคนั้นต่อกรกับมันได้และต่อให้ร่างกายมันใหญ่โตเนี่ยก็ใช่ว่ามันจะวิ่งอืดหรือวิ่งช้าเลยนะคือต้องบอกตามข้อมูลครับว่า T-Rex อ่ะมันไม่ได้วิ่งเร็วแต่ถ้าเทียบกับขนาดตัวแล้วอ่ะมันค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วระดับหนึ่งเลยคือสามารถใช้คำว่าคล่องแคล่วได้เลยนะครับก็คือสามารถวิ่งไล่สัตว์ตัวที่ใกล้เคียงกันได้ตัวที่เล็กกว่าได้คือเอาง่ายๆว่ามันไม่ได้มีปัญหาเรื่องการวิ่งไล่เลยแหละตรงเนี้ยมันเลยทำให้เจ้า T-Rex เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไดโนเสาร์ที่บั๊กและโกงมากๆในยุคนั้นพอตัวเลยก็ว่าได้ตัวโตวิ่งเร็วมีฟันแหลมคมแถมมีแรงกัดเนี่ยมหาศาลอีกซึ่งจากที่นักวิทยาศาสตร์เขาคาดกันนะครับดีไม่ดี T-Rex นะฮะอาจจะมีแรงกัดได้มากถึง18 ถึง 23 ตันเลยทีเดียวซึ่งเอาง่ายๆเผื่อใครไม่เห็นภาพนะลองนึกภาพตามนะครับว่าถ้าเทียบเอาให้เราเข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนกับว่าเรายืนอยู่แล้วจู่ๆมีช้างตัวหนึ่งช้างตัวโตเต็มที่เลยนะมากระโดดทับเราอะแบะเดียวอะคือแรงกัดมันแบบนั้นเลยฮะแต่ดีไม่ดีเนี่ยแรงกัดของมันในความเป็นจริงอะมันอาจจะมากกว่านั้นก็เป็นได้ซึ่งอันนี้นะครับก็คือข้อมูลร่างกายแล้วก็กายภาคของเจ้า T-Rex ที่ผมได้สรุปให้เข้าใจง่ายๆตามฉบับ F Pongpitak นั่นเองครับแต่ทีนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องราวของเรามันยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะเพราะเรื่องราวหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของข้อมูลที่ผมเพิ่งไปรู้มาเกี่ยวกับเจ้า T-Rex ว่าแบบในความเป็นจริงอ่ะดีไม่ดีเจ้า T-Rex ที่เรารู้จักกันอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดในหลายๆเรื่องก็เป็นได้อย่างข้อมูลที่ผมได้ไปเจอมาล่าสุดครับมันจะมีอยู่2อย่างฮะที่นักวิทยาศาสตร์เขาค่อนข้างออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าเจ้า T-Rex เนี่ยในความเป็นจริงอ่ะมันไม่ได้เหมือนในหนังอยู่2เรื่องใหญ่ๆเลยครับซึ่ง2เรื่องที่ว่านี้นะครับมันก็คือเรื่องของเจ้า T-Rex เนี่ยอาจจะเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนตามตัวก็เป็นได้ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะก็คือเรื่องของเสียงร้องของ T-Rex นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าดีไม่ดีเสียงของเจ้า T-Rex อาจจะไม่ได้ใหญ่โตและไม่ได้คำรามน่ากลัวแบบที่เราเห็นในหนังก็เป็นได้ครับ คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าหนังอ่ะจริงๆมันก็เอาวิทยาศาสตร์เข้าไปแบบไปทำนั่นแหละ แต่ว่าในหลายๆอย่างอ่ะเขาก็เอาไปแค่แบบประมาณ 60-70% ส่วนอีก 30% อ่ะเขาก็แต่งเติมเข้ามาเพื่อให้หนังมันน่าดูมากขึ้น แต่ข้อมูลที่ผมจะบอกหลังจากเนี้ยมันคือสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็น fact หรือว่าความจริงที่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนแล้วล่ะว่าจริงๆแล้ว T-Rex มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังทีละข้อเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มที่ข้อแรกกันก่อนเลยสำหรับเจ้า T-Rex ผิวหนังของมันอาจจะไม่ได้เรียบเนียนเหมือนสัตว์เลื้อยคลานแต่มันอาจจะมีขนปกคลุมอยู่ในบางจุดครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในยุคปัจจุบันเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีเทคโนโลยีวิทยาการที่ล้ำยุคล้ำสมัยมาก แบบถึงขั้นที่ว่าถ้าเราเจอแค่ซากฟอสซิลซากกระดูกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถแบบยืนยันตัวตนได้อะเราอะก็จะสามารถจำลองภาพ 3D ออกมาให้เห็นได้เลยว่า ตอนที่สิ่งมีชีวิตตัวเนี้ยมันยังมีชีวิตอยู่อะมันจะมีลักษณะเป็นยังไง มันจะมีรูปร่างเป็นยังไงออกมาได้เลย ซึ่งมันก็ได้มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้เอาซากฟอสซิลของเจ้า T-Rex เนี่ยมาแบบจำลองภาพ 3D ออกมา ปรากฏว่าผลที่ออกมามันก็คือภาพที่เขาสร้างขึ้นมาเจ้า T-Rex ครับมันไม่ได้ผิวเรียบเนียนเหมือนกับ T-Rex ในหนังที่เราเห็นเลย แต่ตัวมันอะมีขนปกคลุมในหลาย ๆ จุดอยู่ ซึ่งถ้าเกิดจากภาพที่ผมเห็นนะก็คือจะมีบริเวณตั้งแต่หลังคอมาจนถึงแผงคอตรงอก แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นขนเล็ก ๆ น้อยๆอะเรียงทอดยาวไปกลางหลังอีกหน่อยหนึ่งด้วย ซึ่งลักษณะเนี่ยมันก็คล้ายๆกับขนนกยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะตั้งคำถามแล้วว่าเอ้าพี่ แล้วทำไม T-Rex มันถึงมีขนที่คล้ายกับขนนกได้ล่ะคำตอบตรงนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้บอกไว้แล้วครับว่าจริงๆอ่ะ T-Rex อ่ะเขาอาจจะมีสายพันธุ์ที่เกี่ยวโยงกับเหยี่ยวหรือนกบางประเภทในยุคปัจจุบันก็เป็นได้ครับ คือเรื่องนี้ฟังดูแล้วมันอาจจะดูตลกนะเว้ยแต่ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันมีสิทธิ์เป็นไปได้ คือนักวิทย์เนี่ยเขาให้เหตุผลว่าด้วยรูปร่างโครงกะโหลกของสัตว์ปีกในยุคปัจจุบันของเราบางสายพันธุ์ย้ำนะครับว่าบางสายพันธุ์ พอเราเอาไปเปรียบเทียบกับโครงกระดูกรูปใบหน้าของเจ้า T-Rex เนี่ยเขาบอกว่ามันมีหลายๆส่วนที่เหมือนกันอยู่ ต่อให้ขนาดจะแตกต่างกัน แต่พอเอามาเทียบหลาย ๆ จุดกันแล้ว โครงกระดูกบริเวณหน้ามันมีความคล้ายคลึงกันครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยคิดว่า T-Rex เนี่ยหรือว่าไทแรนโนซอรัสอาจจะเป็นญาติเป็นบรรพบุรุษสายพันธุ์ห่างๆแบบโดดๆข้ามๆกันมาอะไรอย่างเงี้ยกับนกในยุคปัจจุบันหลายๆ สายพันธุ์ก็เป็นได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นครับนั่นก็คือพวกเหยี่ยวนั่นเองครับ ต่อไปอีกเหตุผลหนึ่งที่บอกว่า T-Rex เนี่ยอาจจะไม่ได้มีเสียงใหญ่โตแหกปากวากแบบที่เราเห็นใน Jurassic World อย่างเงี้ยตรงเนี้ยนักวิทยาศาสตร์เขาก็ได้ลงข้อมูลไว้เหมือนกันครับ โดยเขาได้บอกไว้ว่า จากงานวิจัยที่บอกว่า T-Rex เนี่ยอาจจะเป็นญาติห่างๆกับพวกนก เขาเลยบอกว่าด้วยงานวิจัยตรงเนี้ยมันเลยทำให้ความเป็นจริงที่ T-Rex จะแหกปากวากเหมือนในหนังอ่ะมันมีเปอร์เซ็นต์น้อยมากๆ เพราะถ้าเกิด T-Rex มีเชื้อสายหรือว่าเป็นญาติห่างๆกับนกจริงๆอ่ะเสียงมันไม่ควรจะใหญ่ขนาดนั้นครับ แต่มันก็ไม่ใช่แบบว่า ซึ่งตรงนี้นักวิทยาศาสตร์อ่ะเขาคิดแบบนั้นจริงๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยถ้าพูดถึงเรื่องเสียงวากของ T-Rex เนี่ยนั่นก็คือไอ้ภาพที่เราเห็นใน Jurassic World ที่ T-Rex มันวากแบบเนี้ย นักวิทยาศาสตร์เขาบอกเพิ่มเติมไว้เลยนะครับว่าดีไม่ดีในความเป็นจริงอะ T-Rex อาจจะไม่ได้ว้ากแบบนั้น และก็แบบบริบทแบบนั้นด้วยฮะคือถ้าเกิดว่าเราจำภาพในเรื่อง Jurassic World ได้เนี่ยเราจะเห็นว่าหลังจากที่ T-Rex ออกมาแล้วก็สู้ชนะหรือข่มขู่ศัตรูอะไรอย่างเงี้ยมันจะว้ากออกมาเพื่อแบบโชว์ power โชว์พลังถูกไหมเขาบอกว่าในความเป็นจริงอ่ะมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือตามหลักทั่วไปอ่ะเวลาสัตว์ส่งเสียงอ่ะมันจะมีอยู่ไม่กี่สาเหตุหรอกครับ1ก็คืออาจจะส่งเสียงเรียกหาเพศตรงข้าม 2 อาจจะส่งเสียงเพื่อข่มขู่ 3 อาจจะส่งเสียงด้วยปัจจัยอะไรสักอย่างที่แบบมันเกี่ยวข้องกับเสียงอ่ะซึ่งมันไม่มีบริบทไหนเลยที่แบบชนะศัตรูแล้วก็แบบว้าขึ้นมานักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยมองว่าการที่ T-Rex หรือว่าเจ้าไทแรนโนซอรัสเนี่ยชนะศัตรูได้แล้วมันจะว้าขึ้นมามันไม่ make sense ครับและนี่นะครับก็คือข้อมูลทั้งหมดแบบที่ผมสรุปให้เข้าใจง่ายๆกระชับเกี่ยวกับเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้หรือว่าไทแรนโนซอรัสที่เรารู้จักกันและเรียกกันว่า T-Rex นั่นเองครับก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบกันไหมแต่บอกก่อนว่ามันยังไม่จบเพราะมันยังมีข้อมูลสุดท้ายที่ผมเพิ่งไปเจอมาก่อนจะอัดคลิปจาก Reddit ของต่างประเทศที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้า T-Rex อยู่ข้อมูลตรงนี้ผมก็พูดตรงๆนะครับว่ามันเป็นข้อมูลที่คนใน Reddit เนี่ยเขามีการตั้งโพสต์ตั้งกระทู้ขึ้นมาซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยละกันนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับเขาได้บอกไว้ว่าในเหตุการณ์แรกครับประมาณปี 1950 ที่ฟาร์มฟาร์มหนึ่งของประเทศออสเตรเลียครับได้มีชายคนหนึ่งฮะที่เป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยได้เข้าไปแจ้งความกับตำรวจว่าเขาเนี่ยโดนตัวอะไรสักอย่างบุกมาทำร้ายสัตว์ในฟาร์มเขาอยู่หลายรอบมากแล้วเจ้าตัวที่ว่านั้นเนี่ยมันก็ได้ทิ้งรอยเท้าเอาไว้ด้วยแล้วรอยเท้าของมันอ่ะคือมันเหมือนกับสัตว์ในโลกดึกดำบรรพ์อย่างไดโนเสาร์เลยซึ่งมันก็แทบเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหมครับที่แบบปี 1950 หรือว่าเมื่อแค่70 ปีก่อนอ่ะมันจะมีไดโนเสาร์หลงเหลืออยู่ได้ยังไงแต่ข้อมูลมันก็ยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับเพราะหลังจากเหตุการณ์นั้นจบไปแล้วผ่านมาอีก 5 ปีมันก็มีรายงานเกิดขึ้นที่ประเทศออสเตรเลียอีกแล้วครับโดยเหตุการณ์ที่ 2 นี้นะครับเกิดขึ้นที่แม่น้ำแม็กอาเธอร์ฮะณตอนนั้นครับได้มีเคสหนึ่งเกิดขึ้นในตอนกลางคืนกับฟาร์มโคแห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำแม็กอาเธอร์แห่งนี้เข้าโดยเจ้าของฟาร์มคนนี้นะครับเขาเล่าว่าในคืนที่เกิดเหตุคืนนั้นครับก่อนที่มันจะมีเหตุการณ์เรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยคือเขาก็แบบใช้ชีวิตปกติอะแต่ทว่าในขณะที่เขากำลังเตรียมเข้านอนเนี่ยแหละจู่ๆโคที่เขาเลี้ยงไว้ในฟาร์มก็ร้องลั่นสนั่นฟาร์มแบบแตกตื่นเลยครับร้องดังขึ้นดังขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายครับเจ้าของฟาร์มเนี่ยก็เลยตัดสินใจลงจากบ้านไปเพื่อที่จะไปดูเหตุการณ์ว่าโอ้โหทำไมวัวมันไม่หยุดร้องสักทีเลยอะแต่ว่าเขาก็ต้องงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่เขายังไม่ทันออกจากบ้านเลยครับเพราะหลังจากที่เขาเปิดประตูบ้านไปปุ๊บจู่ๆลูกน้องเขาฮะที่เข้าไปดูเหตุการณ์เสียงโคร้องอยู่เนี่ยก็วิ่งพรวดเข้ามาในบ้านพร้อมกับบอกว่า close the door close the door ปิดประตูเดี๋ยวนี้ซึ่งเขาก็ตกใจนะไม่รู้ทำอะไรรีบปิดประตูก่อนเลยฮะและพอปิดประตูไปเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือ จู่ๆเจ้าของบ้านฮะเขาก็ได้ยินเสียงลมหายใจแบบฮึดฮัดฮึดฮัดอะแบบไม่รู้ว่าตัวอะไรหายใจแต่เสียงหายใจมันดังแล้วก็น่ากลัวมากกำลังแบบอยู่รอบๆบ้านเขาเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงคำรามราวกับสัตว์ประหลาดเนี่ยโผยพุ่งออกมาจากรอบบ้านเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยครับนั่นเลยทำให้พวกเขาเนี่ยต้องแบบรีบเข้าไปหลบในมุมบ้านเพราะกลัวว่าแบบมันจะพังบ้านเข้ามาอะไรแบบนี้แต่สุดท้ายเหตุการณ์ตรงนั้นก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นครับแล้วหลังจากนั้นฮะทุกอย่างก็สงบลงฮะทีนี้ครับเจ้าของฟาร์มเขาก็ถามไปยังลูกจ้างว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าคำตอบที่ลูกจ้างได้ตอบกับเจ้าของฟาร์มมามันทำให้เขาช็อกกว่าเดิมครับเพราะสิ่งที่ลูกจ้างเขาเจอตอนที่วัวมันกรีดร้องนั่นก็คือเขาบอกว่าเขาเห็นวัวประมาณ 2-3 ตัว นอนจมกองเลือดอยู่ทีนี้เนี่ยด้วยความตกใจก็เลยแบบสาดไฟฉายเข้าไปดูเช็คว่าเฮ้ยมันมีตัวอะไรมากัดกินแบบมาบุกทำร้ายสัตว์ในฟาร์มหรือเปล่าพอสาดไฟฉายไปสาดไฟฉายมาปรากฏว่ามันมีจังหวะหนึ่งเนี่ยที่สาดไฟไปตรงมุมของฟาร์มอ่ะแล้วเขาก็พบว่ามันมีสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ที่แบบมันเป็นสัตว์ประหลาดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนกำลังแทะแกะกินวัวของเขาอย่างอร่อยอร่อยอยู่เลยครับแล้วหลังจากนั้นฮะพอเจ้าตัวนี้เนี่ยมันโดนแสงไฟสาดเข้ามาเจ้าตัวนั้นอ่ะมันก็ทิ้งวัวเลยฮะแล้วก็แบบเหมือนมีเสียงคำรามออกมาเบาๆเหมือนเป็นเสียงแบบตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะแอ๊กออกมาแล้วมันก็วิ่งไล่ลูกจ้างคนนี้ทันทีเลยครับนั่นเลยทำลูกจ้างคนนี้เนี่ยต้องรีบวิ่งเข้ามาในบ้านเพื่อที่จะเข้ามาหลบแล้วก็แจ้งเจ้านายให้ทราบนั่นเองครับทีนี้เนี่ยพอลูกจ้างเขาเล่าเรื่องเสร็จปุ๊บเจ้าของฟาร์มเขาก็แบบมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงดูแบบเหมือนเมาอะไรยังไงก็ไม่รู้เลยนะเขาก็แบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งฮะแต่ตอนนี้ฮะสิ่งหนึ่งที่เขารู้แน่ๆเลยก็คือนอกบ้านเขาเนี่ยน่าจะมีสัตว์ที่อันตรายอยู่แน่ๆต่อให้เขาไม่รู้ว่ามันจะคือตัวอะไรก็ตามแล้วพอเวลาผ่านไปครับจนถึงรุ่งเช้าเจ้าของฟาร์มพร้อมกับลูกน้องคนนี้เขาก็ได้ตื่นไปดูฟาร์มทันทีแล้วผลที่ออกมานั่นก็คือวัวในฟาร์มทุกตัวที่เขาเลี้ยงไว้เสียชีวิตหมดทุกตัวเลยครับและเท่านั้นยังไม่พอวัวทุกตัวที่ตายอยู่ในสภาพที่เหมือนโดนฉีกกระชากแบบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยด้วยครับซึ่งพูดกันตามตรงนะฮะในยุคปัจจุบันเพียงแค่แบบย้อนความกลับไปเมื่อ70 ปีที่แล้วอ่ะมันไม่น่าจะมีสัตว์อะไรที่ทำแบบนี้ได้นะและที่สำคัญในที่เกิดเหตุมันได้ทิ้งร่องรอยของสัตว์ที่คาดว่าน่าจะเป็นคนร้ายอยู่แล้วเจ้าของฟาร์มอ่ะเขาได้บอกและให้ข้อมูลด้วยว่ารอยเท้ารอยนั้นอ่ะมันเหมือนกับรอยเท้าไดโนเสาร์เลยครับโอ้โห ขนลุกซู่เลยครับคนดูคือผมก็บอกตรงๆนะครับคนดูว่านี่คือเรื่องราวใน Reddit ที่ผมได้ไปหยิบหาอ่านมาจริงๆแต่อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบเป็นคำพูดเฉยๆนะแล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานเป็นภาพอะไรยืนยันขนาดนั้นก็อยากจะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแต่ทีเนี้ยผมก็อยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์แรกกับเหตุการณ์ที่2อ่ะมันมีจุดจุดหนึ่งที่เหมือนกันอยู่ก็คือรอยเท้าของสิ่งมีชีวิตที่ทิ้งไว้ในที่เกิดเหตุกับเรื่องของพื้นที่ที่เขาเจออ่ะมันอยู่ในจุดเดียวกันเลยครับคือรอยเท้าก็คล้ายๆกันแถมจุดที่เจอก็อยู่ในประเทศออสเตรเลียเหมือนกันตรงนี้เนี่ยมันเลยทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยคิดว่าดีไม่ดีไดโนเสาร์ตัวสุดท้ายของโลกอาจจะยังอยู่ ในโลกนี้และอยู่ที่ออสเตรเลียก็เป็นได้ครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดของเราในวันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดข้อมูลตัวไหนผิดพลาดประการใด ผม F Pongpitak นะฮะก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วย และถ้าเกิดท่านรักกันชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเป็นคนแรกๆด้วยนะครับ และเจอกันคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเกี่ยวกับไดโนเสาร์ก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกผมไว้เลยนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ